พัดลมระบายความร้อนโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายรุ่นนี้สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานประมาณกี่ชั่วโมงนะครับ สามารถเปิดใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นก้อนแบตเตอรี่นะครับ มีขนาดอยู่ที่ 1,800 มิลลิแอมป์นะ ใช้เวลาในการใช้แบตเต็มประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ สามารถถอดออกแยกได้แบบนี้ อันนี้เป็นหน้าตาก้อนแบตเตอรี่นะครับ เล็กๆ บางๆ แบบนี้ อันนี้เป็นตัวพัดลมระบายความร้อน ใช้งานได้ง่ายเลยนะครับ เอา 2 ชิ้นนี้มาประกอบเข้าด้วยกัน จะเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ แปะติดแบบนี้ จะดูดกันติดแน่นนะครับ ไม่หลุดร่วงง่ายนะ ด้านในพัดลมมีไฟ RGB ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นจอดิจิตอลบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่คงเหลือ และสามารถปรับระดับความเย็นได้นะครับ มีทั้งหมด 7 ระดับนะ ด้านหลังพัดลมจะเย็นเจี๊ยบแบบนี้เลยนะครับ ขึ้นเป็นไอน้ำแบบนี้เลย เราก็สามารถเอาไปติดหลังมือถือแบบนี้ได้เลยนะครับ จะดูดติดแน่นอยู่แบบนี้นะ ไม่หลุดร่วงง่ายนะครับ หรือว่ามือถือของใครที่ไม่ใช่ระบบ MagSafe ก็สามารถใช้วงแหวนโลหะได้นะครับ เอาไปติดด้านหลังเคสแล้วก็แปะแบบนี้ได้เลย จะใช้แบบไร้สายแบบนี้ก็ได้ หรือจะเสียบสายโดยตรงก็ได้นะครับ มีช่องเสียบสายชาร์จแบบ Type C อยู่ตรงนี้ เวลาเราถือเล่นเกมก็จะไม่เกะกะ จะไม่โดนนิ้วมือ จะไม่โดนมือของเรานะครับ เล่นเกมได้สะดวก แล้วก็ช่วยระบายความร้อนโทรศัพท์มือถือได้ด้วย ใครชอบเล่นเกมเป็น gaming หรือว่าต้องใช้โทรศัพท์แบบต่อเนื่อง แล้วเครื่องมีปัญหาร้อน แนะนำพัดลมระบายความร้อนตัวนี้เลยนะครับ ใช้งานแบบไร้สายได้ง่ายแบบนี้เลย กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทาง มีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์